ทุกคนที่เป็นพี่ๆน้องๆในวิทยาลัยนาฏศิลป์ที่เป็นศิษย์เก่าค่ะตื่นเต้นมาก เนาะแล้วก็ดีใจมากที่สมาชิกในบ้านนุ่นเนตรของเราทุกคนแล้วก็ทีมงานที่รัก บ้านนุ่นเนตรรักนุ่นเนาะจะไปร่วมทำบุญให้กับวิทยาลัยนาฏศิลป์ด้วย ก็เลยมีความรู้สึกว่างานนี้มันจะต้อง ดีนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในพื้นที่เดียวกันแต่ของเราในโรงละคร เราจะมีร่วมไปกับวิทยาลัยนาฏศิลป์ในตอนเช้าที่เขาแห่พระป่าเท่านั้นนะคะ ส่วนแอดเองก็ในนามศิษย์เก่าก็ช่วยได้อยู่ในเบื้องหลังค่ะอะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยแล้วก็ วิ่งไปจัดการงานของเจ้าของอีกทีนึง บังเอิญไหมบังเอิญเนาะ บังเอิญตรงที่วันมันก็ตรงกัน บังเอิญตรงที่ว่าชื่อดันมา คืนสู่เหย้าอีก แต่เราไม่เปลี่ยนนะคะเราคิดว่า ซ้ำแบบดีอ่ะเรามีความรู้สึกว่าจะพูดว่าไงดี
เป็นเกียรติ
เนาะ เป็นเกียรติเหรอ คืนสู่เหย้ามันโอเคเลยนะมัน work นะ สวัสดีค่ะ187คน เราดูยังไงว่าเราไลฟ์ไปเท่าไหร่แล้ว อีก10นาที ใครที่ยังไม่มีรีบจับจองเลยนะคะใครที่ยังไม่มีบัตร กลุ่มปิดนะไว้ดูย้อนหลังได้นะวันไหนที่ไม่วันนั้นยังไม่สะดวกดูก็ไว้ดูย้อนหลังได้นะคะ ปักหมุดให้อีกรอบนึงนะทุกคน มาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะแล้วก็อย่าลืมมาต่อคิวรับ รางวัลจากน้อง20คนแรกนะคะ วันที่5เลยได้ไหมอย่าพึ่งโอปอ <laughs> อย่าพึ่งยังทำงานไม่เสร็จรอก่อนนะโอปอมาก่อนเลยก็ได้นะมาตั้งแต่วันนี้เลย
ใช่
ใช่ค่ะซื้อในเพจค่ะได้ค่ะ ไหนมีแผนผังที่นั่งให้ยังส่งมาในไลน์ก็ได้ บอกให้น้องส่งไลน์อันนี้ กี้จะโชว์ให้เขาดู สามารถโทรศัพท์โชว์ให้ดูได้ใช่ไหม
มีแบบว่า
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะเอาแผนที่นั่งให้ดูนะเผื่อทุกคนมองไม่ออกว่า เอ๊ พอดีสวัสดีค่ะน้องคิดพอดีสกุลปิดอีกค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะทุกคนแป๊บนึงนะตอบเขาก่อน แฟนเพจ
พูด
แป๊บนึงค่ะ มีคนทักเข้ามาในนี้
ส่งแล้วส่ง
ส่งแล้วเนาะ เราเอาโชว์ได้ใช่ไหม
ใช่
อย่างนี้ได้ไหม มองเห็นไหม ทุกคนนี่คือแผนผังนะคะที่นั่งนะ อันนี้ถ้าใครติดต่อทักเข้ามา ในแอปฟ้านะคะ จะมีแอดมินตอบแล้วก็ยื่นแผนผังให้ดูอย่างนี้นะคะ อันนี้กำลังปิดนะ ยังตรงนี้ไปแล้วนะคะ ใกล้แล้วนะ จะเหลืออยู่แค่โซนนี้โซนนี้นะคะ ใครที่สนใจนะ รีบทักเลยนะคะ มองเห็นอยู่เนาะ <laughs> รอในกลุ่มปิดแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พ่อออดก็ตื่นเต้นค่ะ ทำยังไงจิไม่แก่แกวะ <laughs> แกบอกว่าทำยังไงแกจิไม่แก่ จ้ากี่ทำยังไงเดี๋ยวพอ62แล้ว วันนี้จักฟื้นยังดอกเล่นลิเกสว่างเลยเมื่อคืนพระเอกสว่างคาตา เปลี่ยนกับพระเอกลูกนุเป็นพระเอกสอนรัก ตัวเดียวกัน เล่นยันสว่างเลยตาออดมาเช้านี้ เข้าไปแล้วค่ะ เข้าไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ คิดถึงพ่อออดด้วยลูกสาวพ่อออดนะโอปอหน่อย ฮะ ลูกสาวใคร ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยนะทุกคน เดี๋ยว ตอนเย็นๆน้องนุ่นมาขายสบู่เนาะ แล้วทุกคนก็ น้องจะช่วยโปรโมทนะคะ ทุกคนช่วยกันดันให้ด้วยนะคะ ให้ยอดเราถึงเนาะ <laughs> อยากให้ทุกคนมาดูความตั้งใจของเราค่ะ แล้วรอบนี้แสดงเร็วนะ แสดงบ่ายสาม แสดงบ่ายสามเริ่มไลฟ์คือบ่ายสามเริ่มรับบัตรประมาณบ่ายหนึ่งตรง นะคะ แล้วก็ทำการแสดงเปิดตั้งแต่บ่ายสามจบอยู่ประมาณ2 ทุ่มไม่เกินเผื่อนะคะ อันนี้เผื่อไว้ไม่เกิน3 ทุ่มค่ะ ทุกคน เนาะ นอกจากต้อมกับน้องแล้วคุณกิ๊กเคยเล่นลิเกไหม เคยไหม เคยฝึกค่ะ เคยฝึกเคยหัดค่ะ สมัยเป็นเด็กๆค่ะ เคย แต่ ไม่ไหวอะ เสียงเป็นเป็ด <laughs> เสียงเป็นเป็ดค่ะ ต้องให้พ่อมาเล่าว่าทำไม เลยถอยดีกว่าให้น้องเล่นดีกว่าค่ะ เพราะว่า สมัยเป็นเด็กอะตัวเล็กนะ ตัวเล็กเหมือนน้องเลยค่ะ แล้วก็เรียนหนังสือแล้วก็ ไปช่วยพ่อบ้างค่ะ แต่ว่าจะเน้นไปทางลำ ไม่กล้าร้อง โอ้อย่าให้ลองเนื้อสกอนเดี๋ยวคนจะออกมืด อย่ามาขอให้ร้องก่อนให้ฟัง ไม่รอด เดี๋ยวน้องจะหา อยากให้ถึง10,000 คนใช่ค่ะ อยากให้ถึงมากๆเลยค่ะ ช่วยด้วยนะคะ รอบที่แล้วถึงเนาะ แต่รอบที่แล้วจะถึงเอาวันสุดท้าย เนี่ย ตอนนี้มีเวลาอยากให้มาก่อนหน้านี้เนาะ เพราะมันจะเกิดปัญหาถ้าเกิดกลุ่มไหนที่มา จ้อๆเอาช่วงจะปิดวันแล้วจะถึงวันแล้วเงี้ยค่ะ มันจะรับไม่ทันค่ะ แอดมินตาค้างอะ่ะ จะกินถั่วอีกแล้ว
น้องกลับอยุธยา
กลับแล้วค่ะ รอบที่แล้วเฉียดฉิวมากใช่ ซื้อแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องกลับแล้วค่ะ กลับเช้าเหมือนกันค่ะทุกคน เข้าเรียบร้อยแล้วขอบคุณค่ะ หลับไปตื่นมาดูอีกที ช่วยค่ะ ขอบคุณนะคะ หน้างานด้วยกลุ่มปิดด้วยขอบคุณค่ะ แอดมินนอนตี 3สุดท้ายตี 3นอนหรืออะไร หลับตานิดนึงเพิ่งตื่นค่ะ ตี 5โอ้โห สมาชิกขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แสดงว่าดูลิเกถึงเช้าแล้วเนี่ยเพิ่งตื่น สงสารแอดมินเลย EP 1ค่ะตอนนี้แอดมินยังทำให้ทันอยู่นะคะทุกคน ทยอยเข้ามาได้นะคะ ค่ะ ขออนุญาต โปรโมทงานนี้ก่อนเนาะเอาทีละงาน แอดเองก็จะสับสนค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่คล้ายแม่นางมากขอบคุณไม่คล้ายนะคะ คือกันโพด คือเขาเรียกว่าอะไรอะ
เหมือน
เหมือน
คือภาษาโคราช
ทยอยเข้ามาแบบใจเย็นๆนะคะ <laughs> เหมือนกันค่ะ เหมือนกันเลย เหมือนคักๆ ความสวยนะแม่ก็ให้น้องไปมืด ความขี้เหร่ความอืดความอ้วนก็ให้มาควักคนนี้หน่อยนะ อนุมัติไวค่ะ ไม่ทักซ้ำรับประกันความไวขอบคุณมากๆค่ะ ดูลิเกเสร็จอาบน้ำนอนต่อเลยทำงานต่อเลิศ อยู่ในกลุ่มแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณกิ๊กก็สวยอุ้ยขอบคุณค่ะ สวยไปหมดค่ะ เหลือแต่ความอืดๆ แม่ไม่ให้มันจักนิดเลยจ้ะ แม่ให้น้องหมดเลย ลูกรักแหละ อันนี้น่ะ <laughs> พี่ก็สวยขอบคุณค่ะ สวยในแบบของเราเนาะ สวยในแบบอืดๆผอมลงแล้วเนี่ย สาย เอาอะไรวันนั้นน่ะ ถ้าชมขนาดนี้ก็ ผอมลงอะไรเสื้อมันตัวใหญ่ มันก็เลยดูโคกๆ ไม่ได้ผอมเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเด้อ มาเด้อ ใครยังไม่ได้บัตรกลุ่มปิดนะคะ ตอนนี้เหลือไม่ถึง100แล้ว ลงหน้า
หน้าลง
ฟ้าแอปฟ้าเลยว่าไม่ถึงแล้ว
ลงแล้ว
ขอโกโก้แก้วหนึ่ง <laughs> ขอโกโก้แก้วหนึ่งตอนนี้ไม่ไหวไม่รอด <laughs> ไม่รอดค่ะ นั่นทักมาแล้วค่ะ แกยิ้มน่ารักขอบคุณค่ะ หน้าเหมือนยายนางจ้ะ บางทีเดินเห็นหน้ากันก็ตกใจกันเอง
ไม่เคยยังเดินจูงมือ
ตกใจกันเอ้าแกมายังไงนี่หือหน้าคือกันโพด ไปเข้าห้องน้ำกับคนถึงก็หน้าห้องน้ำเห็นก็ตกใจ เออเขาอมยิ้มกันนะแบบ
ที่ไม่ใช่กรุงศรีพี่บอกเขาหน่อย
ฮะ ว่ามันมองไม่เห็น
ธนาคารเป็นใหม่นี่ธนาคารใหม่
อ๋อไม่ใช่กรุงศรีนะคะ ตอนนี้เป็นธนาคารของ
กรุงไทย
เขาบอกได้เหรอ เป็นของ บริษัทเราโดยตรงนะคะ ชื่อบริษัทนะคะทุกคน เหมือนมากจริงๆ เหมือนยายนาง เป๊ะเลย น้องต้อมได้โลละ 3,000 น้องกิ๊กได้โลไม่ลดแล้วค่ะ ให้เขาไปก่อนเลยโลละ 3,000 อะทำได้ให้เขาไปก่อนเลยค่ะ
ลงทุนไปเยอะ
หนูลงทุนไปเยอะแล้วค่ะ เหมือนมากจริงๆมีคนตอบแล้ว คนละบัญชีค่ะ บัญชีนั้นปิดไปแล้วค่ะ น่าจะเข้าไม่ได้หรอกเนาะ บัญชีอันนั้นน่ะ แฝดยายนางที่แท้จริง ถูกต้อง เอาให้ทายว่าเหมือนยันอะไร เหมือนยัน <laughs> เหมือนทุกอย่าง เอาใครเคยเห็นก็จะว่าเหมือนทุกอย่างแหละ ต้องไปถามน้อง ว่าเหมือนกันยังไง อันนี้ต้องให้น้องตอบ เหมือนค่ะ เหมือนจริง นั่งอยู่มองหน้ากันกันตกใจ ตกใจกันเอง เดินไปทางไหนเขาก็ยิ้มใส่ เขาก็หัวเราะใส่ เอ๊ะ เขาชมหรือว่าเขายังไงฮึ เขาตลกเองไหมยาย เลยว่ากันไปอย่างงี้ ยายเขาตลกเราหรือเปล่ายาย เขาเห็นเองคือการพูด แล้วเสื้อผ้าก็ชอบใส่คล้ายๆกันค่ะ เหมือนยายใส่ ปาก คอเราไหลแล้วเรา ส่วนน้องนุ่นแฝดตะออดใช่ค่ะ อือหือ ใช่ค่ะ นึกว่าส่องกระจกค่ะ บางทีมองดูตัวเอง เวลาวิดีโอคอลคุยกันก็ คือพูดเนาะ แม่ก็ให้มาหมดเลยเนาะ บัตรหน้างาน 299 บาทค่ะ กลุ่มปิด 129 บาทค่ะ
129
ฮะ
ถูกหลายโพสต์ผิด
มาแล้วมารัวๆเลยค่ะ บัตรกลุ่มปิด เอ้ย บัตรหน้างานแน่เลย มารัวๆเลย โอ้ จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว จะได้ถึงมือน้องแล้วเนี่ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บัตรหน้างานรับที่หน้างานตั้งแต่บ่าย 1 20ท่านแรกรับของที่ระลึกจากมือน้องเลยนะคะ20ท่านแรก ไม่ต้องเบียดกันนะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตไอก่อน
ถ้าเพิ่มเดี๋ยวบอกอีกที
ขอดูเวลาก่อนนะ ถ้าเวลาลงตัวแล้วน้องโอเค อาจจะเปิดก่อนเนาะเปิดก่อนบ่าย 1เพื่อที่จะให้ทุกคนมา รอรับจากมือน้อง แต่ถ้าจะให้รับทั้ง500คนไม่น่าทันค่ะทุกคน มีรับเชิญค่ะมีรับเชิญ
เดี๋ยวรอติดตามเรื่อง
ใช้บัญชีคนอื่นโอนได้ไหมถ้าใช้บัญชีคนอื่นโอนนะคะต้องเป็น เขาเรียกอะไรล่ะ
แจ้งเฟซบุ๊ก
เดี๋ยวนะทุกคน มันต้องแจ้งเนาะแจ้งยืนยันตัวตนเข้ามาเนาะ กลุ่มปิดได้กี่คนแล้วคะพี่เข้าก่อนเมื่อคืนดู ตอนนี้ได้กี่คนยังได้น้อยอยู่เลยเนาะในกลุ่มปิดนะคะยังได้น้อยอยู่เลย ช่วยดันให้ด้วยนะคะช่วยโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้ด้วยเนาะว่ากลุ่มปิดเรายังได้น้อยอยู่เลยนะคะ อยากให้ได้เหมือน EP 1สาธุ
ให้กำลังใจมีกำลัง
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปซื้อหน้างานได้ไหมคะไม่น่าจะซื้อหน้างานได้นะคะเพราะว่าเราล็อกที่นั่งค่ะเราขายตาม นี่ถ้าหน้างานก็ อาจจะเป็นเก้าอี้เสริมแต่เก้าอี้เสริมเราก็ให้จองอยู่ดีค่ะเพราะเราอยากให้ทุกคนไปแล้วได้นั่ง เนาะถ้าเกิดไปหน้างานเลยเนี่ยไม่มีที่นั่งก็จะไปยืนรอบัตรหลุดบัตรจองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นไปได้รบกวนทักจองเข้ามาก่อนนะคะ เหมือนแม่คนนึง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณกิ๊กเข้าไปรอในกลุ่มเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะแล้วเจอกันนะ